ครูรุ่ง Easylife สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ออกมาแล้วออกมารับแดดเรียบร้อยแล้วกับสามสาวสวยๆออมทองจ้า ออมทองนะคะ อันนี้แม่ลูกแก้วกำลังใกล้คลอดแล้วล่ะนะคะใกล้คลอดแล้ววัวด่างลุ้นอยู่ว่าลูกออกมาจะด่างๆจะเป็นยังไงอะออมทอง ปันสุกปันสุกปันสุกตาเหลือกตาปิ้นเหมือนแม่เลยปันสุก <laughs> ตาเหลือกตาปิ้นเหมือนแม่เลยนี่ ตาขาวเยอะ <laughs> ตุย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 ไม่ได้กินนมหรอกเล่นกับแม่ ชวนแม่เล่นเหรอคะลูกชวนแม่เล่นนะคะเอ้ยชวนแม่เล่นกินนมกินนมตุ้ยท้องหน่อยตุ้ยท้องหน่อยตุ้ยท้องแม่มันเลยเอ้ยเยอะเยอะเยอะ <laughs> อันนี้นะคะ ออมทองออมทองกินหญ้าได้ยังกินขี้วัวแห้ง คุณแม่ลูกแก้วนะคะ แม่ลุงลุ้นทุกวันว่าจะออกวันไหน อันนี้ของขวัญนะคะของขวัญกินหญ้าได้แล้วนะรู้สึกว่านะ กินหญ้าได้แล้วของขวัญจะเดือนแล้วนี่นะคะ20 กว่าเอ๊ะมีคนมาหาแม่ตาแล้ว ปันสุกมาหาแม่ตาแล้วอ่ะไปอ่ะชนชนชนกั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 นใครจะชนมาชนชนของขวัญชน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 ของขวัญชนชนชน ของขวัญของขวัญจ้า ของขวัญจ้ามาของขวัญจ้า ทาปากขาวๆเลยเยอะเยอะเยอะชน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  อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรของขวัญของขวัญไอ้ยูตาตา เอาเลียกล้องเลียกล้องเลียกล้อง เอาไอ้ปากเลยลิ้นดำลิ้นดำ วัวอะไรก็ไม่รู้ดำทั้งตัว ดำยันลิ้น ไอ้ ของขวัญของขวัญของขวัญอาจจะของขวัญของขวัญของขวัญ ของขวัญของขวัญของขวัญ อย่าบีบปากมันอ่ะบีบปากมันบีบปากมันบีบปากมันมันตัวแสบไหมบีบปากมันบีบปากมัน เดี๋ยวปันสุกมันเล่นอยู่นั่นปันสุกเล่นกับออมทองแล้ว ของขวัญลูกเท้า ของขวัญลูกเท้าเป็นพี่ใหญ่นะคะพี่ใหญ่ในบรรดาเด็กๆทั้งหลาย มาของขวัญของขวัญของขวัญ เอาใหญ่แล้วเอาใหญ่แล้ว ปันสุกกับออมทอง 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 เป็นอะไรลูกเห็บกัดอะคะ แม่มันเห็บมันกัดของขวัญไงแม่แม่จัดการเห็บให้ทองขวัญหน่อย จัดการเห็บให้ทองขวัญหน่อยมันกัดของขวัญเนี่ย จัดการเห็บให้ทองขวัญหน่อยออมทองมา ออมทองหาแม่เอย ออมทองไปนู่นนะ มันกัดเหรอคะลูกไหนแม่ดูสิมันกัดคอต้องเหลียงหนูอะคะ เห็บมันกัดคอต้องเหลียงหนูอะคะ แม่จัดการมันให้ของขวัญหน่อยดิมันกัดคอต้องเหลียงของขวัญเนี่ยเห็บเนี่ย มันจัดการมันให้หน่อย แม่ แม่ ชนน้องชนน้องชนน้องอ่ะปันสุขชนน้องชนน้องชนน้องเอ้ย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  เดี๋ยวนี้เขาเริ่มจะเกาะกลุ่มกันแล้วเริ่มจะทิ้งแม่แล้วนะคะไม่ค่อยสนใจแม่แล้ว ปันจุกปันจุกปันจุก อ่ะชนชนชนอ่ะชู้กันชู้กันชู้กันอ่ะชู้กันชู้กันชู้กัน จะชู้กับแม่ใช่ไหมฮะจะเอาจริงๆกับแม่ใช่ไหมฮะจะเอาจริงๆใช่ไหมกับแม่เนี่ยเอาจริงๆใช่ไหม อย่าให้แม่ปั้มมันขนาดไหม ปั้มมันขนาดไหมปันสุกเนี่ยฮะ ปั้มมันขนาดไหมทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะเด็กๆก็เขาจะประมาณอย่างเงี้ยค่ะเช้าๆมาทุกคนนะคะ น่าเอ็นดู <laughs> ด้วยความน่ารักของเด็กๆไร้เดียงสาเอาเห็บกัดเห็บกัดเห็บกัดแม่จัดการเห็บให้ปันสุกหน่อยมันกัดหูปันสุกแล้วเนี่ยอ้าวขึ้นทับน้องขึ้นทับน้อง <laughs> ขึ้นทับน้อง ผลัดกันทับกันอยู่เนี่ย เอาชนชนชนปันสุกมันสู้แล้วปันสุกมันสู้แล้วปันสุกมันสู้กับแม่แล้วปันสุกมันสู้กับแม่แล้ว บอกว่าไอ้พวกเด็ก สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าวัวมันชนแล้วมันชนกับแม่แล้วมันชนกับแม่แล้วมันชนกับแม่แล้ว <laughs> เอาทองไปสู้กับพี่เขาไอ้ยาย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  นี่คือสิ่งเล็กๆค่ะเด็กๆเขาก็จะซนๆแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะ เล่นกันเช้าๆออกมารับแสงแดดเรื่อยๆอ่อนๆนะคะ <laughs> นะนุ่นแม่แก้วนะคะเดี๋ยวสักพักไม่อีกไม่น่าจะนานมากนะคะก็จะมีวัวด่างออกมาเล่นกับเด็กๆพวกนี้นะคะไอ้ลุงก็อยากให้เกิดทันกันจะได้มีเพื่อนเล่นกันนะคะ สามารถอยู่กับเขาได้อย่างเงี้ยตลอดแหละทั้งวันแหละเด็กๆเนี่ยเขาจะเล่นเราดูเราก็เพลินนะ อยากจะให้เขามีแบบ แม่ลูกแก้วก็อยากให้ออกมาใกล้ๆกันจะได้เล่นกันสนุกสนาน <laughs> ชนกันลูกชนกัน เออ เออเอามันเอามัน ไม่เกี่ยวหรอกลูกไม่มีใครก็ทำร้ายมันหรอกเขาเล่นกัน ไม่มาอย่างไวนึกว่าลูกถูกทำร้ายเขาเล่นกันลูก ก็จะอย่างนี้สักพักหนึ่งแดดก็จะไปพากันไปหาที่หลบ ไปกินนมละ ออมทองไปหานมกินละ สองสาวยังไม่เลิก ดูที่ลูกใครจะชนะ แม่จะเป็นกองเชียร์ ใครเหนือแม่เชียร์คนนั้น <laughs> แม่เชียร์คนที่เหนือ <laughs> แม่ไม่เข้าข้างใครคนไหนใกล้ชนะแม่เชียร์คนนั้น <laughs> เอามันลูกเอามันเอามัน <laughs> ต้องอย่างนั้นแหละลูกไม่ยอมง่ายๆเอ้ยมันต้องอย่างนั้นแหละเป็นยังไง บอกแล้ว ใครที่อยู่ดูเหนือเหนือแล้วแม่เชียร์ <laughs> ลูกเขาก็ไม่มีชนกัน <laughs> ของขวัญปันสุขสู้สู้ของขวัญปันสุขสู้สู้ <laughs> เอามันลูกลุยมัน ใครเหนือแม่เชียร์คนนั้น แม่เชียร์คนใกล้ชนะอย่างเดียวแม่ไม่สนใจอย่างอื่น <laughs> ขำ <laughs> เขาก็ไม่มีตองเอ้ย โอ้โหเอาลูกเอาปันสุกขึ้นขี่มันลูกปันสุกเหนือแล้วจัดการมัน เออเอามันปันสุกเอามันเขาห่างกัน2 วัน ปันสุกเป็น <laughs> ปันสุกหนีปันสุกหนี <laughs> โอ้ยหงายท้องปังงางกับเทเล่ <laughs> เฮ้ยไปทางไหนวะมันไปทางไหนวะ <laughs> เจ้ากันนะยายเสียหลักเสียหลักของขวัญเสียหลัก <laughs> หงายท้องปังงางลุกขึ้นมามันไปทางไหนวะสู <laughs> ไปทางไหนลูกลงเลยเหรอคะเอ้ยมึนตึบเลยอ่ะ เขียนหลักไว้มีคนเห็นกูเปล่าวะ <laughs> มีคนเห็นไหมลูกไม่มีใครเห็นหรอกไม่มีใครเห็นท่าล้มเมื่อกี้นี้หรอก <laughs> มันไม่มีใครเห็นท่าล้มหรอกเมื่อกี้นี้ใช่ไหมลูกปันสุขเห็นมันไหม ปันสุขเห็นพี่ของขวัญหงายท้องปะงางไหมลูกเห็นไหมเมื่อกี้มันหงายท้องปะงางอ่ะแม่เห็น <laughs> เสียฟอร์มหมดเลยลูกอ่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับคลิปแบบนี้นะคะสำหรับเด็กๆน้องบัวนะแม่ลุงก็จะเอาคลิปของเด็กๆเล็กๆสนุกๆน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนนะคะ อาจจะดูไม่เหมือนคนอื่นมากนักที่แบบบางคนก็บอกอะไรนะ ให้ความรู้เรื่องการตลาดของสำหรับแม่ลุงยังไม่มีแบบนั้นนะคะแม่ลุงให้ดูความน่ารักของน้องวัวไปก่อน วันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ